เมื่อเราได้จุดเทียนใจไฟนิรันดรนันชัยบูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย หลับตาเบาๆา่อยสบายผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปลับท่านั่งให้ถูกส่วนให้ผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจเลือดลมในตัวจะได้เดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะต้องสบายต้องผ่อนคลายต้องใจใสใส ใจเย็นเย็นให้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันทำใจให้เก่งเกลี้ยงไอใสใส แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุมที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนะี่ยในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ ให้ใจไปหยุดนิ่งๆน,น,นุ่มๆเบาๆสบายๆทำใจใสๆใจเย็นเย็นปรรษานี้เป็นบรรษาแห่งการเข้าถึงธรรมตัวเราเราจะต้องหาที่พึ่งให้กับตัวเราให้ได้ ในช่วงที่ร่างกายของเรายัางแข็งแรงอยู่นี่เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตของเราทีเดียวที่เราจะต้องหาที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงให้กับตัวของเราให้ได้เพราะว่าความตายไม่มีนิมิตหมาย เมื่อถึงช่วงเวลานั้นเราต้องเป็นที่พึ่งให้กับตัวงเราเองเท่านั้นคนอื่นเขาได้แต่เอาใจช่วยเรารับรับปรารถนาดีต่อเราแต่เขาก็ช่วยเราได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเราต่างหากที่จะต้องพึ่งตัวงเราเองให้ได้ ในช่วงของสุกชิงพบในเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวที่ทุกคนจะต้องเจอไม่วันใดวันหนึ่งเพราะฉะนั้นในภรษานี้เนี่ยฤดูกาลกำลังเหมาะสมไม่ร้อนไม่หนาวไม่อา้าวเกินไปร่างกายเราก็ยังพอมีเลี้ยวมีแรงเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบ ชิงช่วงเวลาที่ดีนี้สแสวงหาที่พึ่งที่แท้จริงซึ่งอยู่ภายในตัวของเราให้ได้ก่อนที่มัจจุมานจะช่วงชิงเราจากโลกนี้ไปอีกประการหนึ่งการเข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ส่วนอยู่ในตั่งเรานี้ دة, ยังทำให้เราเนี่ยมีสุขในปัจจุบันดับทุกข์ได้จะมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจในทุกสถานที่และทุกสถานการณ์ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม แต่แเราก็จะมีแต่ความปีติสุขหล่อเลี้ยงใจของเราที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงที่อยู่ภายในตัวของเรานั้นก็คือพระระัตนาไตรคือรัตนาทั้งสามมีพุทธรัตนะธรรมรัตนะแล้วก็สังฆรัตนะพุทธรัตนะก็ได้แกแ่พระธรรมก,กายแก้วใส รัตนะแปลว่าแก้วเป็นแก้วใสเป็นกายของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วแล้วก็ไปได้ลักษณะมหาบุรุษครบท้วนทุกประการเกตดอกบัวตูมใสเกินความใสใดๆในโลกอย่างน้อยก็ใสเหมือนน้ำใสใส หรือกระจกขันช่องที่ส่องเราหน้าใสใสหรือเหมือนเพชรใสใสยอย่างน้อยก็อย่างนี้แต่ความเป็นจริงแล้วท่านใสเกินความใสใดๆในโลกยนในอริยบทของสมาธิสงบนิ่งอยู่ในกลางกายของเรา หน้าตักเท่ากับความสูงงง่านเป็นกายของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วพระพุทธรัตนานี้ประกอบไปได้วยธรรมล้วนๆก่อนกายนี้เนี่ยจึงเรียกว่าธรรมกายท่านมีธรรมจักขุคือมีการเห็นในรอบตัว ทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกันเห็นนั้งอดีตปัจจุบันและก็อนาคตมียานรัศนะเป็นเครื่องรู้เห็นหนึ่งไหนก็รู้แจ้งถึงนั้นธรรมรัตนะนั้นอยู่ในกลางกายของท่านดวงคมกลม หรือสัจธรรมน้ำงปวงอยู่ในกลางธรรมรรตนะและในกลางธรรมรรตนาก็จะมีสังฆรรตนะหรือธรรมกายละเอียดเป็นองค์พระธรรมกายละเอียดรักษาธรรมรัตนะเอาไว้สามอย่างนี้อยู่ด้วยกันแต่เรียกกันคนละชื่อ และภารกิจเก่งก็หลาอย่างนี่คือสาระที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราและของสรรพสัตว์ทั้งหลายสิงสถิตจิศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหันหน้าออกไปทางเดักตัวของเรามีมาดั้งเดิมยาวนานอยู่ในตัวของเรานี่แหละ และของทุกๆคนในโลกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบรรลุก่อนเข้าถึงก่อนและก็ได้นำมาถ่ายทอดมาสั่งสอน<ม>ให้ไดบรลุตาม,มให้ผู้มีบุญทั้งหลายได้บรลุตามจึงได้เชื่อว่าเป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าการเข้าถึงสรณะนะ ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงนี้เดมีวิธีเดียวเท่านั้นแต่เป็นวิธีง่ายๆไม่ยุ่งยากต้องง่ายต้องสบายต้องผ่อนคลายต้องใจเย็นๆที่จะต้องนำใจเนี่ยมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เด ให้ใจไม่หยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ให้ได้ตลอดเวลาปกติใจจะถูกนิวรั้งห้าเนะี่ยบทบังเอาไวนะ้ทำให้ใจของเราไม่หยุดไม่นิ่งไม่มีความสว่างภายในจึงไม่เห็นสรณะ,ะที่แท้จริง แล้วยามมาก็เอาเอา,เอาวิชา,ามไม่รู้ธาตุที่เป็นบาปสักิสนี้ตรึงไปติดในสิ่งที่ไม่ใจสรณนะซึ่งอยู่ภายนอกในยามที่มนุษย์มีความทุกข์ก็ต้องการที่พึ่งแต่เนื่องจากไม่รู้จักที่พึ่งที่แท้จริงซึ่งอยู่ภายในตัวเพราะพยายามมาบดบังเอาไว้โดยนิวรั้งห้า แล้วก็ตรึง่ห้คอยคุยยขอาใจว่าที่พึ่งที่ระลึกอิแท้จริงอยู่ภายนอกเช่นอยู่ตามต้นไม้มึงเมลานใครมีทุกข์ก็ไปจุดทูปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งสถิตอยู่ที่ต้นไม้ช่วยที่พึ่งนี้ต้นไม้มึง ที่ภูเขาเมืองอารามศักดิ์สิทธิ์สารอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นซึ่งไม่ใหญ่ที่พึงตีแท้จริงเพราะฉะนั้นจึงดับทุกข์ไม่ได้เพราที่พึงตีแท้จริงอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด,ดังกล่าวแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นจะต้องเอาใจกลับเข้ามาสู่ภายในให้หยุดนิ่งๆน,นุ่มๆ ให้ได้ตลอดเวลาทั้งหลับตาลืมตาให้ได้ทุกกริยาบททั้งนั่งนอนยืนเดินเป็นต้นนิ่งอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เราะพอถูกส่วนเมาลารทำถูกวิธีนะจ๊ะใจก็จะถูกปรุงให้ถูกส่วน ก็จะตกศูนเข้าไปสู่ภายในเหมือนตกจากที่สูงเหมือนตกลุ่มอากาศบ้างเหมือนเรานั่งรถเ,เร็วๆลงอจากสะพานบ้างคือมันหล่นูบลงไปแล้วก็จะมีทำดวงแรกปรากฏเกิดขึ้นลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆ เรียกว่าดวงปฐมอมมักและดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นปากประตูของพระนิพพานเป็นต้นทางสายกลางในเส้นทางที่จะดำเนินไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าหรือห่างกายจกากกาศกิเลสทั้งหลายห่างกกลจากความทุกข์ทรม,มานของชีวิต แล้วก็เป็นเส้นทางที่พระอริยเจ้าท่านใช้เดินทางภายในไปสู่อายตนะนิพพา์เป็นเส้นทางสายกลางที่เป็นแนวดิ่งลงไปจากกลางกายกลางดวงธรรมดวงแรกดวงเล็กๆใสๆ จะมีจุดสว่างอยู่ในกลางดวงนั้นตงรงกลางจุดสว่างนั่นแหละเป็นทางสายกลางที่ดิ่งลงไปสู่ปลายทางคืออายันานิพปานโดวยวิธีการหยุดใจนิ่งอย่างเดียวอย่างสบายๆไปที่กลางดวงทาดวงนั้น ทำดวงนั้นนะมาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ความใสความสว่างปรากฏเกิดขึ้นทั้งชัดใสสว่างสุขความสุขความบริสุทธิ์จะมาพร้อมๆกันเมื่อใจของเราหยุดนิ่งได้ถูกส่วนแล้วพอเรานิ่งถูกส่วนใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เป็นแนวดิ่งเลื่อยไปเลยผ่านทุกสิ่งที่ผุดพามาในกลางนั้นนจนกระทั่งเข้าถึงกายธรรมเข้าถึงพระธรรมกายใสบริสุทธิ์ภายในเนี่ยใสเกินความใสใดๆใ,ในโลกสว่าง เกินความสว่างใดๆทั้งสิ้นยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าใสเย็นสบายใจเบิกบานแจ่มชื่นสะอาดบริสุทธิ์เก่งเกลี้ยงแล้วก็สวยงามมากงามกว่ามนุษย์ งามกว่าเทวดางามกว่าพลมและเหลือลอุบับพลมทั้งหลายใสยบริสุทธิ์เป็นลักษณะกายสากลที่เหมือนกันทุกคนในโลกไม่ว่าภายนอกจะมีความแตกต่างของเชื้อชาติศาส,สนาหรือเผ่าพันธุ์ใดๆก็ตามแต่พระธรรมกายนี้เนี่ย จะเหมือนกันหมดเลยเหมือนพิมพ์เดียวกันเลยบล็อกเดียวกันนะจะใสบริสุทธิ์นี่แหละคือตัวตนที่แท้จริงที่พ้นจากสภาวะความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงความทุกข์อะไรต่างๆเหล่านั้นนะ ไม่เทียงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาคือหลุดพน้นจากสภาวะทั้งสามสภาวะกายที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างเช่นกายมนุษย์หาบมีแก่มีเจ็บมีตายกายเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เกิดเลยมาจนกระทั่งเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาววัยกลางคน กระทั่งถึงวัยชราภาพเปลี่ยนแปลงตลอดการเปลี่ยนแปลงนี่แหละทำให้เกิดความทุกข์ทรมานชีวิตเพราะว่าไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงแต่พระธรรมกายไม่ใช่เช่นนั้นจะคงที่คือสวยเงามใสบริสุทธิ์ยิ่งผ่านกายเวลายิ่งสุขใส เพิ่มขึินไปเรื่อๆยๆตกใสมีความสว่างและความทุกข์ไม่มีในพระธรรมกายมีแต่สุขล้นล้นความทุกข์จะมีในกายอื่นที่ชัดเจนคือกายมนุษย์หยาบของเราทั้งทุกข์ส่วนตัวทุกข์ประจําและทุกขก์ที่จอนเหมอสารพัดหมดเลย แต่กายทำพ้นจากสภาวะอย่างนี้แหละไม่มีความทุกข์มีแต่ความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราแต่ยามีทุกข์พอเราทำใจนิ่งเก่าถึงกายทำทุกข์นั้นกระดับไปแปลเปลี่ยนเป็นความสุขสดชื่นเบิกบาน สบายกายสบายใจแช่อิ่มอยู่ภายในและก็เป็นที่ระลึกคือเป็นกายที่กวนระลึกนึกถึงให้ได้ตลอดเวลาพอไประลึกถึงสิ่งอื่นเช่นคนจัดสิ่งของทรัพย์สินเงินทองลาบยศสรรเสิญอะไรอย่างนั้นนึกไปแล้ว ก็มีแต่ความเพลินกับความดีและกับความทุกข์ทรมารของชีวิตเพราะสิ่งที่นึกนั้นน่ะมันยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเพราะอยู่ในสภาวะที่เปลี่ยนแปลงมันไม่คงที่ไปนึกถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้เนี่ยเรามีทุกข์อยู่อย่างนั้นใจมันก็จะเป็นทุกข์จึงไม่ใช่สิ่งที่ควรระลึกนึกถึงเราเป็นชาวพุทธต้องรู้ว่าควรจะนึกถึงอะไร สิ่งที่คนนึกถึงคือปร,รารถนาัยที่อยู่ในตัวนี่แหละดังกล่าวเนี่ยคือนำใจมาหยุดนิ่งใเฉยอยู่ในกลางกายท่านก็เป็นสุขแล้วถ้าเห็นท่านทั้งวันทั้งคืนก็เป็นสุขทั้งวันทั้งคืนถ้าเห็นท่านทั้งนั่งนอนยืนเดินก็เป็นสุขทั้งนั่งนอนยืนเดินอยู่ในบ้านก็เป็นสุขนอกบ้านก็เป็นสุข อยู่ในทุกคนทุกแห่งก็เป็นสุขเพราะเราอยู่ในแหล่งกำเนิดของความสุขซึ่งมีเฉพาะอยู่ในกายธรรมเท่านั้นเพราะฉะนั้นพรรศานี้จึงเป็นภาษาที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ยที่ลูกทุกคนจะต้องหาที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงภายในดังกล่าวนี้แม้ วันสุดท้ายของชีวิตในช่วงศึกชิงพบชิงพปละโลกเมอเราฝึกจนคุ้นเคยและชินในที่สุดพอถึงวันนั้นใจก็จะแช่อิ่มอยู่ในกลางองค์พระธรรมกายใจจะมีแต่ความสุขแม้ว่ากายจะถูกโรคไปแค่เจ็บเบีดเบียนก็ตาม แต่ข้างในจะเป็นสุขเป็นหนึ่งเดียวกับพระธรรมกายภายในแล้วเราเลือกเกิดได้จะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นไหนก็ไปได้เพราะกำลังบุญกำลังบารมีกำลังความบริสุทธิ์ของพระธรรมกายนั้นสามารถส่งออกไปถึงนอกภพได้ก็ด้านการที่เลือกเกิดอยู่ในภพ ไม่ปสสวรร์ชั้นไหนหรอจะเป็นพรมหรพรมลบผมหรือตรงไหนก็ได้ท,ทั้งสิ้นแม้แต่พระโสดาบันอย่างและเจ้าพิมพิสารเนี่ยท่านจะไปอยู่พภูมิไหนก็ได้แต่ท่านเลือกไปอยู่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาเพราะคุ้นเคยก็ไปอยู่ได้การเข้าถึงกายธรรมนี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของเราทีเดียวทั้งยังมีชีวิตยอยู่ทั้งก่อนใกล้จะตายและหลังจากตายแล้วเป็นที่พึงตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ควรค่้าต่อการระลึกถึงและการประกอบความเพียรให้กลั่นกลาอย่างถูกหลักวิชา เพื่อให้เขาถึงให้ได้เพราะมีอยู่แล้วในตัวของเราเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ยไอ้ลูกทุกคนหยุดใจให้นิ่งนิ่งนุนม่มนุมเบาเบาสบายสบายให้ใจใสใสให้ใจเย็นเย็นใจก็เราก็จะได้สะาดบริสุทธิ์เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจากการสร้างมหาทาเทาลามีก็ดีจากการน้อมนำเทียนใจไฟนิรันดรนาชัยไปถวายเป็นพุทธบูชาก็ดีหรือจากการสแสวงหาที่พึ่งที่ระลึกไอ้กับตัวเราเองก็ดีเราก็สามารถที่จะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างง่ายๆ เพราะฉะันช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้ให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบเีบนะจ๊ะ